ไปดูเรื่องราวดีๆเบาๆกันบ้างค่ะ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ที่ห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตขึ้นค่ะ โดยทางห้างก็ได้ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ โดยมีคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยคุณนฤมลอมรรัตน์วิทยากรรมการผู้จัดการห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ รวมถึงประชาชนที่สนใจเข้าร่วมงานบริจาคโลหิตกันอย่างคับคั่ง บริเวณลานอเนกประสงค์ชั้น 5 ห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา สำหรับโครงการบริจาคโลหิตครั้งนี้ค่ะ จัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองพิธีบรมราชาภิเษกในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดโครงการจิตอาสาหลายโครงการมากมายค่ะ โดยทางสภากาชาดได้กำหนดแนวคิด 1 คนให้หลายคนรับ ให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสผู้ป่วย เข้าสู่ปีที่ 50 ของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย และร่วมสร้างบุญกุศลจากการเสียสละการบริจาคโลหิตให้กับผู้ป่วยอีกหลายคนที่รอการช่วยเหลืออยู่